อ่ะสงสัยมีปัญหาอีกแล้วสิเนี่ยโอ้ยทำไมนะคนเรานะมันเกิดมาแล้วมันมีโรคภัยไข้เจ็บเต็มไปหมดเลยอุดมสมบูรณ์เหลือเกินนะทำไปทำมาแล้วเนี่ยจะแพ้ลิงแพ้สุนัขซะแล้วนะครับนะเขาไม่เห็นมีโรคภัยไข้เจ็บเลยมนุษย์เนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะมากเลยครับเอ้าเรามาดูกันท่านั่งครับนะเอ็กซเรย์กล้ามเนื้อคอเอ้ามือประสานให้ทอยดูสิอ่า แล้วก้มลงไปก้มลงไปได้แค่ไหน <laughs> อย่างเงี้ยติดกับกล้ามเนื้อต้นคอตอนนี้ติดหมดเลยครับไม่มีปัญหาครับโยกซ้ายโยกขวาหน้าหน้าโยกซ้ายแล้วค่อยหมอบลงไปหมอบลงไปอ่า เห็นไหมครับข้อศอกขนานกับพื้นแตะพื้นได้ปุ๊บเนี่ย <laughs> สุขภาพดีครับอย่างนี้แต่ถ้ามันไม่ถึงแล้วไงครับเราก็บีบบีบต้นคอหน้านะครับอ่าบีบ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 ทุบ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 มันมั่งอ่า นวดมั่งนวดมั่งนวดมั่งอ่านวดมั่งนะเนี่ยทำไปให้กล้ามเนื้อคอมันนิ่มนะครับถ้ากล้ามเนื้อคอมันนิ่มปุ๊บเนี่ยนะเป็นไงครับเราบีบคอซ้ายบีบคอขวาก็สบายหันซ้ายหันขวาก็สบายเลือดเลี้ยงสมองสมบูรณ์แข็งแรงนะครับเราก็เป็นเลือดเลือดในเลี้ยงสมองพอก็ไม่เป็นโรคสมองตีบนะหรือว่าเส้นเลือดในสมองแตกหรือจะเป็นอัลไซเมอร์แล้วก็ไม่เป็นเลยครับเนี่ยคนที่เป็นไปดูนะฮะกล้ามเนื้อคอนี่แข็งหางคอซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ได้โอ้โหเจ็บเจ็บตึงๆนะครับอันนี้เตรียมได้เลยครับนะเตรียมที่จะเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือเส้นเลือดตีบหรือเส้นเลือดสมองแตกแล้วก็รางวัลชีวิตของเขาเนี่ยคืออัมพฤกษ์อัมพาตแต่ถ้ากล้ามเนื้อคอนิ่มครับคอบ่าไหล่นิ่มนะครับรับรองไม่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นท่านเสียเวลานะครับนะวันละสักห้านาทีสิบนาทีแล้วติดตามโยคะเอ็กซเรย์ของท่านพระมหาศรีภัยนะครับแล้วครอบครัวของท่านจะสุขภาพดีหมดทั้งครอบครัวเพราะช่วยกันทำช่วยกันตรวจสอบแล้วว่าตรงไหนมันมีปัญหาตรงไหนมีปัญหานะโอ้ยตะโมลูกนะครับมาหาพ่อเล่นกับพ่อโอ้ยพ่อหลังไม่ลงเนี่ยเนี่ยก้มหลังไม่ลงนะลูกก็ไม่มีปัญหานะลูกก็มานั่งนี่คุณพ่อทุบอย่างเงี้ยฮะหรือภรรยามาทุบสามีนะตุ๊ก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 นะอ่าทุบทุบทุบไปหรือถ้ามันยังนั่งไม่ลงนะครับ หลังมันแข็งเนี่ยเราก็สามารถเนี่ยครับเออเป็นเก้าอี้ก็ได้ครับนั่งไปเลยครับนะนั่งลงไปแล้วก็ทำโอ้ยสบายใจครับก้นนวดไปโยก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 นวดหลังไปครับเห็นไหมครับอย่างเงี้ยคล้องกล้วยๆนะครับหรือว่าจะเป็นเตียงนอนก็ได้ครับโอ้ยอย่างนี้สบายโอ้ยโอ้โหดีจริงๆนะเนี่ยฮะเยอะแยะครับท่ากายบริหารครับท่านคอยติดตามอาตมาได้ครับอาตมาเนี่ยไม่ใช่พระที่จะไปทำธุรกิจธุรกิจแล้วครับแต่เห็นเราว่าคนนั้นป่วยคนนี้ป่วยก็สงสารเขาไม่รู้จะช่วยไงเขานะเขาอุตส่าห์ทำบุญไหว้พระสวดมนต์อธิษฐานจิตว่าขอหายเจ็บหายป่วยเราก็เลยต้องเป็นเทวดาลงมาโปรดนะเป็นพระลงมาโปรดญาติโยม เหนื่อยเหนื่อยนะครับไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยนะครับเอาเดี๋ยวก็เลยทำเป็นวิดีโอ YouTube ให้หมดเลยต่อไปเนี่ยอาตมาก็ได้ไม่เหนื่อยโยมก็ไปสอนกันเองอาตมาก็ไปป่าไปเขาเข้าถ้ำสบาย